อ่ะส่งเสียงให้กราฟคณาวุฒิหน่อยเด้อ
อันนี้คือ อันนี้คือ
เลยครับผมเพราะว่าด้วยความที่เอ่อละครชุดนี้มันเป็นฟอร์มยักษ์ด้วยเนาะครับผมผมว่ามีพี่ๆแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยน่าจะตั้งตารอ ละครชุดนี้กันเยอะมากๆก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยเลยกัน
ค่ะ เรื่องแรกแล้วขอฟังเรื่องสุดท้ายต่อเลยได้ไหมคะเพราะว่านั่นเขาเรื่องแรกนะเรื่องสุดท้ายเขาก็จะลุ้นสุดแต่เขาจะอยู่สุดท้าย
ครับ โอเคตัวแทนตัวแทนเนาะ
ก็เหมือนที่น้องบอกเมื่อกี้ว่ามันเป็นแฟนเป็นละครที่แฟนๆช่องสามแล้วก็แฟนๆที่ละครทางซีรีส์เนี่ยตั้งตารอก็มันถึงเวลาแล้วที่จะ
ค่ะ
on air ก็ ก็ถึงเวลาสักทีครับ
ค่ะทุกคนก็ตื่นเต้น
ก็ดีใจ
ใช่
เนาะ
ตื่นเต้นมากๆอ่ะเดี๋ยวช่วงต่อไป
ค่ะ
เอาเป็นนี่แล้วกันเอาเป็นความคลั่งรักของคุณภูธเนศ
ยังไงเขาข้างรักขนาดไหนหรือ
ไม่ว่าจะมีเรื่องคอขาดบาดตายอะไรเราออกที่หนึ่งครับ
ตามตามนั้นเลยนะคะ
อ่ะ
ถือว่าถือว่าเปิดมาได้ใช้ได้ใช้ได้นี่คือลออจันทร์ครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะขวัญฤทัยล่ะคะมีอะไรขายคนดูบ้างคะ
เรื่องเราเกิดขึ้นที่เชียงรายมันก็จะเป็นบรรยากาศของความเป็นเชียงรายแล้วกันครับผมความอบอุ่นกลิ่นอายของความต่างจังหวัด
ค่ะ
ความรักแบบคู่กัดครับ
อ่า
คุณครูเขาข้างรักไปแล้วอันนี้เรามากัดกันบ้าง
อ่าเป็นพ่อแม่แม่งอนอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
ค่ะพี่แม็กมีอะไรเสริมไหมคะ มีมีอะไรเสริมไหมคะ ตามนั้นค่ะ
ยะดาอะไรยะดามีอะไรไหม
ก็เขาเป็นหนุ่มชาวกรุงมารักสาวบ้านป่าค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างที่ไมกี้บอกเลยว่าของเราจะมีความเป็นธรรมชาติบ้านๆแล้วก็จะได้เห็นความสวยงามบรรยากาศแบบอบอวลไปด้วยความ
อืม
ทางเก้าสามนะครับ
อบอุ่น
ก็จะเห็นวิธีการจีบกัน
อ่า
ของหนุ่มสาวในยุคนั้น
ค่ะ
ก็ฝากติดตามด้วยครับน่าสนใจนะครับว่าจีบกันยังไง
นะคะ
อย่างแรกเลยนะครับ เราอาจารย์ import from Paris นะครับ ใช่ นี่ของนอกด้วย
คืออะไร
พูดพูดได้กี่ภาษานะสามภาษา
คือ
ฝรั่งเศส
อ่า
เยอรมัน อังกฤษเออครบเครื่องมากและที่สำคัญก็คือเป็นคนที่รอบคอบและละเอียดมากๆ
โอ้โห
ไม่งั้น คุณภูทะเนศเนี่ยไม่มีทางเอามาเป็นเลขาอีกแน่นอน
เอ๊ะ
อ่ะสวยเก่งสวยเก่ง
ถือว่าเขาอวดได้ครบอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
อ่ะตาเราแล้ว
ถ้า ตกได้ดีขนาดนี้เราออซันก็ไม่ขอแพ้คุณภูค่ะ เราชอบคุณภูที่
ครับ
เขามีความหน้าตาดี
อ่า
เขาเป็นผู้ชายที่มาดเข้ม
อ่า
บอกเลยว่าใครได้มาเป็นแฟนหรือ หรือ
หรือ
หรือสามีเนี่ย บอกเลยว่าตายแน่นอน
เฮ้ยเห็นด้วยไหม
เก่งทุกอย่างค่ะ ไฮไลท์ของเขาคือ
ครับ
ความน่ารัก ความฮา
อ่า
อ่า
คุณภูทะเนศเขาจะมีครบเลยนะครับเนี่ย
ใช่ แล้วที่เขาบอกเมื่อกี้เขาเป็นคนข้างรักนะ
อ่ะ
แววตาของเขานะคะ
แล้วก็ไม่รู้จริงที่ตาด้วยนะ
สายตาไม่ดี แล้วมองพี่ชัดไหม คุณหมอหน้าหวานจริงค่ะ บอกแค่ว่า หวานจริงๆค่ะ
อ่ะถึง
ไม่
ถึง
ขาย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 คู่แล้วบ้างค่ะ
ถึงตาไมกี้แล้ว
ขายไทย
อย่า อย่ายอมเขา
ผมถูกกดดันตั้งแต่คุณครูแล้วเนี่ย import มาจากปารีส
ครับ
ของผมสินค้าโอท็อป จากเชียงรายครับผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจครับผม
ค่ะ
ทำเราให้ฉันกล้าได้หลงรักได้ไม่ธรรมดานะฮะ
แต่ นะเขาก็จะแบบมีบูบูอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมเป็นผู้หญิงห้าวๆเก่งๆใช่ไหมคะ
โอ้โห ที่สุดเลยครับผมที่สุดเลยฮะ
อ่า
อ่า ห้าวๆ
เห็นนะ
แต่น่ารัก
นะน่ารัก
อ่ะ ไม่ธรรมดา
นะคะ
คือไม่ได้มีแค่ความเจ้าชู้เห็นเห็นอย่างนี้ เขาไม่ได้เจ้าชู้อย่างเดียว เขาขยันจีบ
โอ้
มีดอกไม้ให้ทุกวัน
ที่พี่ก็บอกว่าเป็นการจีบกันของคนสมัยก่อนใช่ไหม
ใช่ แต่ไม่ได้มีแค่นั้นที่เหลืออยากให้ไปติดตามแต่บอกเลยว่าขยันจีบจริงๆคนนี้
อ่ามีแนวขยันจีบ
โอ้ย
จีบทั้งเรื่องเลยครับผม ถ้าหนูพุกหนูพุกเป็นคุณครูนะครับ ก็คือจะเป็นผู้หญิงนิสัยดีอบอุ่น น่ารัก ใช่นี่คือสาเหตุที่รณจักรตกหลุมรักกับหนูพุกตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยครับ
แม้แต่สายตาตอนนี้ที่พูดมันก็มีความรู้สึกข้างใน
ให้มิ้นขายพี่ก่อนเลยค่ะ
ถ้าเป็นตัวดุจอัปสร ชื่นชมตัวนะคะน่าจะเป็น ความเป็นผู้นำเป็นพี่ใหญ่แล้วก็เป็นท่านประธานด้วย
พีคคะยังไงคะดุจอัปสร
พี่นะ เมื่อกี้เขา import กันไปหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้างั้น ขอ import ความสวยมาจากท้องฟ้าแล้วกันครับ
ได้นะ
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
เขาชื่อเขาดุจอัปสรไงต้องมาจากนางฟ้าอยู่แล้ว
เออเขาดูเราสอนใช่ใช่ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะนอกจากความสวยที่ยังพอมาจากบนฟ้าแล้ว
แล้วก็มีความโกโก้ผสมมาครับ แล้วก็มีความ การ์ตูนครับผมมีความเป็นความการ์ตูนนิดหนึ่งครับผม
อันนี้คือในละคร
ถ้าในละครครับถ้าในชีวิตจริงก็ประมาณนั้นเหมือนกันครับผม
อ่า
แต่ชนะเลิศตั้งแต่พี่พีก่อนแล้วกัน
เหมือนตอนนี้
ก็ ด้วยสำหรับชีวันแล้วค่ะเขาตกมาจากฟ้าแล้วคุณสรุตก็เหมือนตกมาจากสวรรค์ค่ะเพราะว่า character ค่ะถ้าในชีวันรู้สึกว่าเหมือนคุณสรุตเป็นเหมือนเทพบุตรลงมาเกิดค่ะ เพราะว่านอกจาก เพราะว่านอกจากรูปร่างของเขาแล้วแล้วก็ความฉลาดที่เป็นถึงนักการทูตค่ะแล้วก็มีความสุขุมมีความอบอุ่นอาจจะนิ่งๆกับคนอื่นแต่ว่าพอเขาอยู่กับตัวชีวันแล้วเขามีความน่ารักแล้วก็คอยป้อนความรู้สึกให้เสมอ
อืม ครับ โอ้
โปรบีตอนนี้เราโปรบีแล้วเหมือนกัน
น่าสิขนาดเรายังไม่ดูเต็มๆนะ เอาละอ่ะ
ค่ะ
มาเก้าเก้าเก้า
ถ้าผู้หญิงพูดถึงเราขนาดเนี้ยเราต้องไม่แผ่วนะ
ของผมเราก็ import มาจากบนยอดเขายูงฟราวเหมือนกัน ผมเป็นเป็นคนไปฉุดน้องลงมาจากบนยอดครับ คือหมายถึงว่าเขาอยู่สูงเสียดฟ้าอยู่แล้วผมก็ดึงเขาลงมาอยู่กับผมด้วยอะไรเงี้ย ใช่เราก็จะได้เห็นแบบความน่ารักความสดใสของเขาแบบอย่างอย่างที่เราเห็นนะฮะแล้วก็ชีวันเนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างเอาอกเอาใจ
นะครับทั้งทางโทรทัศน์แล้วก็ทางออนไลน์ด้วย ใช่แล้วค่ะ ทุกท่านอยู่บนเวทีต่อนะครับ